เนาะ
ตำรวจเยอะแยะอย่างนี้ยังมานั่น
ใช่โอ้ เราไม่กล้า <chuckles>
เราไม่กล้า
คือเข้ามาอย่างนี้มันก็เป็นการยั่วยุอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เป็นการยั่วยุเสียงก็ดังด้วย
นะ
มีปัญหาแล้วโดนตำรวจเอาไปแล้ว
เราจะได้เห็นนะครับ พฤติกรรมนะครับถ้าอยากมีเรื่องมันก็จะเป็นแบบนี้แหละไอ้ที่
มาม่อๆแม่ๆไม่ได้
หาเรื่องถ้าอยู่เฉยๆ ถ้าไม่สร้าง
ไปแล้วไปแล้ว
วีรกรรมนะครับสร้าง หน้าศาลมุกดาหารเนาะครับพอดี ลุงพลป้าแตนอยู่นั่นนะ
คุณเอาของผมมาคืนด้วยไม่งั้นผมแจ้งความนะครับ กระชากออกไปเลยครับ ก่อกวนไม่ได้สิครับถ้าก่อกวนเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุขึ้นมาแล้ว นี่ผมมาตั้งแต่เช้ามานั่งรอพี่น้องประชาชน ใช่ครับใช่ครับเจตนาที่ดีอยู่แล้วคุณจะคิดยังไงก็เรื่องของคุณ เขาบอกว่ามาถึงพวกผมจะถ่ายรูปยังไงมาถ่ายผมได้ไงผมไม่อนุญาตเอ้าคุณเดินมาทุกคนก็เดินมากันหมดนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ให้ลูกน้องเขามาดึงป้ายออก ให้กำลังใจ
ใครจะมาเลยครับ
ป้าแตน
คนที่มา
จริงค่ะ จริงค่ะ แล้วมีการติดชื่อนะคะว่าลุงพลอุ้ย <chuckles> ช่อง หลากสี
แต่คุณจะมาใช้สิทธิ์อย่างนี้ โอเคหมดครับ ผมโอเคหมดจำได้ไหมฮะตอนที่ ภาพ ยิ่งกว่านี้ ครับผมโอเคครับสำหรับในโลกโซเชียลไม่มีปัญหา
โหดังใหญ่เลยนะคะ FC อยากดังเดี๋ยวจัดให้ <chuckles> เข้ามาจริงๆเหรอคะจริงค่ะ แล้วก็ติดชื่อนะคะคือ เนี่ยแหละค่ะ FC
ที่นำมาในวันนี้เนาะก็ถือว่าเป็น
แบบ
ที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะมันอยู่ที่หน้าศาลนะเราไม่ได้ไปงานขาวดำที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ เรามาทำอะไรนะคะ แม่มาต่อย
อะไรอะไรอะไรอย่าออกไปออกไปออกไป ทำไมอ่ะก็ออกไปนี่ผมไม่คุยไม่ทำร้ายนี่คือการห้าม ออกไปออกไป เอาทำไม่ถูกก็เรื่องของคุณนี่ คุณออกไป อย่าครับคุณอยู่ทีมนู้นคุณออกไปเลย นะครับคุณจะสมควรไม่สมควรเป็นสิ่งของคุณ ทำไมอ่ะทำไม ครอบครัวแล้วเป็นไงทำไม่ได้
ทำไมอะครับ
ก็ทำไมล่ะครับ
อย่านักเลง
ไม่ผมไม่มีนักเลงนะครับคุณเข้ามาในที่ของผมครับผมห้ามทับ
สาธารณะ
ก็สาธารณะก็มันอยู่กับผมอะ
คุณมาหมิ่นประมาทเขาคุณมาดูถูกด้อยค่าเขานะ คุณทำอย่างนี้คุณทำไม่ถูก คุณทำถูกไหมคุณคิดว่าคุณทำถูกไหม
คุณจะทำถูกไม่ทำถูกผมไม่รู้ผมมาที่ใจแค่นั้นคุณจะชอบไม่ชอบมันไม่สิทธิ
คุณไม่บริสุทธิ์
อ้าวไม่บริสุทธิ์ถ้าบริสุทธิ์แล้วเป็นไงอ่ะ
คุณเคยมีบาดแผลเยอะนะ
อ้าวบาดแผลคืออะไรบาดแผลคืออะไร
บ้างอ่ะ
เอาแจ้งมาดิผมก็อยากรู้ผมเป็นคนไทยผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ทะเลาะกันค่ะ
มีบาดแผลอะไร
บวชเดือนแล้ว
เอาบวชเรียนแล้วคุณบวชไหมล่ะคุณไม่บวชคุณไม่ต้องมาพูดสอน
บวชมาแล้ว
บวชกี่ปีครับ
ผมบวช1 พรรษา
โอ้ตั้งเยอะเนี่ยครับขอบคุณมากฮะ13 พรรษา นะครับขอโทษฮะ
บวช53 พรรษาแล้วสมองคิดได้
อุ้ย53เลยเหรออย่าพึ่งใจเย็นค่อยใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆค่อยๆคิดหายใจลึกๆหายใจลึกๆนิดนึง นะครับหายใจลึกๆนิดนึงใจเย็นออกไปดีกว่า ออกไปดีกว่าครับ ออกไปดีกว่าครับนะครับคุณออกไปดีกว่านะ ก็เอ้าทำไมได้ค่าอะไร ได้ค่าไปแจ้งความสิครับ ไปเลย
ตำรวจมาเอาเพิ่นไปแน่แยกกันแน่นี่
ตำรวจยืนดูแบบงง ตำรวจงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
คือ อ๋อใช่ฮะถ้าสังคมมองอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็คือผมต้องบอกก่อนว่า ต่างประเทศเขา
มือถือก็ บังเลย
มันเป็น
ข้างหน้ากล้องซูมได้นะครับ
การที่ผมจะให้สิ่งของกับใครผมจะต้องให้ด้วยใจไม่ใช่ว่าคนผู้รับมาสั่งให้ผมต้องเป็นดอกไม้สดต้องเป็นดอกไม้นั่นนี่มันไม่ใช่
ได้
ป้าเอาไหมเดี๋ยวฉันจะทำให้
คือพูดตรงๆนะผมบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับผมตั้งใจมาวันนี้ไม่ต้องถามนะครับผมเตรียมความพร้อมมาเพียบพร้อมนะเรื่องเกี่ยวกับการอารักขาหรือการห้ามทับเนี่ยนะประเภทแบบมาเป็นร้อยเนี่ยมาเลยนะครับและเดี๋ยวผมจิ้มไปนะครับ ใช่ครับผมเป็นคนสั่งทำเองทั้งหมดเลย ก็คือเราตั้งใจอยู่แล้วนะครับที่จะมาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับวันนี้มันเป็นการที่พวกเรารู้ดีว่าศาลชั้นต้นจะ
มาจากไหน
คือตรงเนี้ยคุณอาจจะมองผิวเผิน
หาว่ามาป่วนเหรอ
ก็
แต่เดี๋ยว
เป็นนักข่าวก็เป็นกลางด้วย
ก็เป็นกลางก็ห้ามให้ไงว่านั่นมันจะได้ไม่วุ่นวาย
ผมถึงไม่บอกประกาศ
อย่ามา
ผมกะเดี๋ยวว่าศาลตัดสิน
มาป่วนก็ตั้งเฉยๆอยากเอาไปป่วนหัวเองอ่ะ
ช้อน ดอกไม้เปรียบเสมือนอะไรผมจะบอกเลย
เป็นเนชั่นอะหุบปาก
เอาป้าพูดดีๆเด้
ไม่มันจะเสียถึงช่อง
ไม่แล้วจะหุบปากพูดดีๆ
ไม่ใช่
ใช้คำพูดดีๆหน่อย
มาป่วนไปพูดทำไมอ่ะว่าเขามาป่วนอ่ะ
ใช้คำพูดดีๆหน่อยป้า
นะครับ
หุบปากอะไรไปใช้ที่บ้านนู่น
ไปพวกมึงออกไปเลย
ไปตลอด
นักข่าวอะไรวะ
เขาไม่ได้
ดีหน่อย
ครับผม
ป่วนไม่ป่วนนะมึงไปแจ้งตำรวจด้วยว่าป่วนหรือเปล่า
ด้วยมอบเสร็จแล้วอธิบายให้เขาฟัง
โอ้ยท็อปนิวเนชั่นโธ่
ทำไมอ่ะ
มึงไปทำข่าวไอ้นู่นไป
อย่าเลื้อน
อย่ามาเสือก แหม
ลูกหลานที่บ้านไม่ดูแลหรอก
มันหาว่ามาป่วนไอ้เนชั่นมาพูดทำไม มันหาว่าเธอมาป่วน
ไม่ก็บอกว่า
ไม่ครับไม่เป็นไร
มันพูด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้นี่อะพูดในเสื้อน้ำเงินหาว่ามาป่วน
ไหนเสียงเอามาสิหลัก
โตไปทำข่าวอ่ะเขาจ้างมาทะเลาะคนหรือจ้างมาทำข่าววะ บ้า เป็นนักข่าวถ้าประชาชนกูไม่ว่าเลยนั่นนักข่าวอ่ะนั่นน่ะ มึงเจ็บอะไรวะเจ็บแทนเหรอ บ้าหรือไงก็จ้างมากินเงินเดือนมาทำข่าว
ไม่อยากให้มานี่
พอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ชอบมันอ่ะ
อ๋อเข้าใจแม่ไม่ชอบมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะครับ
ไม่ใช่มันบอกมาป่วนมาป่วน
อ๋อไม่เป็นไร
เขาจ้างมาทำข่าวไม่ได้จ้างมาหาเรื่องคน
ไม่เป็นไรครับ
ปากไม่ดี
มันเป็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ชอบฉันไม่ได้อยู่ฝั่งไหนฉันมาดูความเป็นจริง แต่ว่ามาหาว่ามาป่วน เขาจะตั้งอะไรถ้าผิดไปแจ้งตำรวจสิ ถ้าไม่เห็นด้วยอ่ะไม่ใช่มาใส่เขาว่ามาป่วน
ครับผม
มึงอะพูด
หมายนะครับ
แหม โอ้โห
นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วทั่วโลกว่าเอาไว้สำหรับ
อย่าให้ใช้คำว่ากับกรอบตะกี้อะมาป่วนแล้วเดินออกไปเลยพอมาตรงนี้ใครพูด
ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเปิดเลยนะครับ ดอกไม้นะครับทำไม
พวกนี้นี่ ฉันไม่ได้อยู่ฝั่งไหนเลยนะเนี่ยฉันมาดูฉันผ่านมาฉันรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกันแค่นั้น
เขาไม่ได้บอกอยู่แล้วว่า
ด้วย
ถ้าไม่อยู่ฝั่งไหนกูจะนอนอยู่บ้าน
เดี๋ยวมันจะหลายคู่เกินไปมันจะไม่ดีนะเดี๋ยวระหว่างกองเชียร์ก็พอแล้วนักข่าวกับชาวบ้านนี่ก็ไม่อยากให้มีปัญหากันนะครับ นี่ก็บรรดา ยูทูบเบอร์สายลุงพลก็ ติดตามกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมไม่เขียนว่าอะไร
ฝ่ายก็ต่างมาอย่าง
ต้องไหมถ้ามาป่วนมันต้องเขียนคำว่าอะไรลุงพลป้าแตนไหมนี่คือเขาเรียกว่าป่วน แต่นี่ผมมาให้กำลังใจแค่ดอกไม้มันไม่สดก็มองกันข้ามไปแล้ว
น่าจะเป็นคนแถวนี้แหละ ถ้าที่เข้าไปในโลกโซเชียลไม่เห็นนะครับ
ครับมอบครับไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ที่อยากจะบอกไว้แล้ว
ลองไปถามเขาดูสิครับว่าเขาชื่ออะไร
ขนาดนักข่าวยังไม่รู้จักเลยเนาะ จริงๆนักข่าวนี่น่าจะรู้จักคน
แต่เขาว่าเขาดังมากเลยนะครับ
ก็แสดงว่า
เห็นว่าเขาดังใช่ไหม
ค่าใช่ไหม
เขาว่าเขาดังมาก
ในโลกโซเชียลเลยนะครับ
แต่ว่าผมไม่รู้จักครับ
แต่รู้สึกว่าจะหมดนะ
ยิ่งไปกันใหญ่สิพี่ผมอยู่กรุงเทพซึ่งจะมากกอกเนี่ยจะรู้ได้ไงว่า
จะมากกอก
ทำไมต้องเอารีดเอาชื่อลุงพลป้าแตนมาใส่
นักข่าวก็เห็น
ผมว่าน่าจะเขียนชื่อคนที่มอบอะครับ
แต่เหมือนรู้สึกบอกว่าเอามาให้กำลังใจ
ใช่ครับจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเขียนชื่อเขาติดไปเลย
ถ้าใส่ชื่อเขา
ให้กำลังใจ
ใช่เหมาะกว่า อ้าว อะไรคุณ
โอเคค่ะ
เฮลั่นนะคะ FC
นะครับท่ามกลางกระแสของพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ ที่ ลั่นหน้าศาลเลยนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่พี่น้องเรานะครับแล้วก็เป็นไงครับตอนนี้นะครับหลายคนก็โอ้โหดีใจจนน้ำตาไหลเลยนะครับ นี่บรรยากาศ ถือว่าเป็นการอ่านคำพิพากษาได้อย่างรวดเร็วมากนะครับตอนหลังจากที่ลุงพลป้าแตนได้เข้าไป
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
ที่มาให้กำลังใจ
พี่เดียววิ่งออกมาบอกเมื่อกี้บอกว่าแถลงที่โรงแรม
ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็
แถลงที่โรงแรมแต่ศาลยังไม่ขึ้นบัลลังก์ใจเย็นพี่
ไม่รู้ว่าพี่เดียวบอกมา
ใจเย็น10 โมงโน่นศาล
ทนายก็เพิ่งมาเมื่อกี้เนี้ยมาแล้วพี่เดียวพูดอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวโดนนะ โดนศาล
เออ
บอกไว้ก่อนเลยนะ
ไปบอกพี่เดียวดิเนี่ย
ใครเป็นคนพูดอ่ะ
เห็นพี่เดียววิ่งออกมา ไม่รู้เหมือนกันเห็นแต่เขาวิ่งออกมาบอกว่าแถลงที่โรงแรมเราก็ดีใจนะ
ใครวิ่งออกมาบอก
ก็แถลงนะสถานที่ที่เราจะแถลงมันอยู่โรงแรม แต่ยังไม่ได้คำตอบว่าอะไรเพราะว่าศาลยังไม่ขึ้นบัลลังก์เลย
ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนี้ดีใจ
ดีใจเราก็คิดว่ามันจบสิ้นแล้ว
เงียบๆก่อนเราอ่ะ
เงียบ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 อย่าเสียงดัง
เงียบก่อน
นะคะศาลทนายยังไม่ได้เข้าไปในศาล
ทนายก็เข้าไปเมื่อกี้เลย
บอกใจเย็นๆนะครับโอ้ขอบคุณยังกันได้เลยนะ
ใจเย็นนะ
แล้วป้าออกมายังไม่มีอะไรใจเย็นๆ
ไม่มีอะไรนะ
มันพี่เนื้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เราก็ดีใจเนาะ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหา